สวัสดีครับเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วในชั่วโมงวิชา วิทยาศาสตร์ป หนึ่ง กับคุณครูนพรัตน์งอนจำปา วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์กันต่อนะครับ สภาพแวดล้อมบริเวณต่างๆ พืชและสัตว์แต่ละชนิดจะเลือกอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิต เพื่อเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย เป็นแหล่งอาหาร เป็นแหล่งหลบภัย และเป็นแหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อนนั่นเองครับ ตัวอย่างเช่น สภาพแวดล้อมที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์สภาพแวดล้อมที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์บริเวณป่าไม้เป็นที่อยู่อาศัยของต้นไม้ กวาง ช้าง เสือ นอกจากนี้ยังพบพืชและสัตว์ชนิดอื่นอีกหลายชนิดที่อาศัยอยู่ในป่า บริเวณแหล่งน้ำเป็นที่อยู่อาศัยของ บัว สาหร่าย ปลา กุ้ง หอย ปู เป็นต้น นอกจากนี้ยังพบพืชและสัตว์ชนิดอื่นอีกหลายชนิดที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำนี้ครับตัวอย่างเช่น สภาพแวดล้อมที่เป็นแหล่งอาหารของพืชและสัตว์ บริเวณทุ่งหญ้ามีหญ้าเป็นแหล่งอาหารของวัว และนอกจากนี้ธาตุอาหารที่อยู่ในดินยังเป็นแหล่งอาหารของพืช ทำให้พืชมีการเจริญเติบโตนั่นเองครับ ตัวอย่างเช่น สภาพแวดล้อมที่เป็นแหล่งหลบภัยของสัตว์ สัตว์แต่ละชนิดจะมีการปรับตัวเพื่อความอยู่รอด อย่างเช่น ปลาตัวใหญ่ชอบกินปลาตัวเล็กเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นแล้ว ปลาตัวเล็กจึงไปหลบภัย ตามซอกหิน ตามปะการังต่างๆ เพื่อความอยู่รอด เพื่อการดำรงชีวิต นั่นเองครับ ตัวอย่างเช่น สภาพแวดล้อมที่เป็นแหล่งสืบพันธุ์และแหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อนของสัตว์ บริเวณชายหาด เป็นแหล่งวางไข่ของเต่าทะเล และนอกจากนี้ รอบๆบริเวณชายหาดจะมีต้นไม้ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ และเป็นแหล่งทำรังของนก เด็กๆจะเห็นว่า ทุกสภาพแวดล้อมในบริเวณต่างๆ เช่น บริเวณป่าไม้ บริเวณสระน้ำ บริเวณทุ่งหญ้า บริเวณใต้ท้องทะเล และบริเวณชายหาด จะมีแหล่งที่อยู่อาศัย แหล่งอาหาร แหล่งหลบภัย และแหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อนแตกต่างกัน ทั้งนี้เพื่อให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ หากสภาพแวดล้อมเหล่านี้ถูกทำลายไป จะส่งผลต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์เป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นแล้ว เราควรอนุรักษ์และห้ามทำลายให้คงสภาพแวดล้อมเหล่านี้สืบไปครับ สุดท้ายก็มาถึงกิจกรรมหลังเรียน ให้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง เล่มหนึ่ง เปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปหน้าที่ หกสิบเอ็ด และหน้า หกสิบสอง ขึ้นมาทำกิจกรรมร่วมกันกับคุณครูได้เลยครับ กิจกรรมหน้าที่ หกสิบเอ็ด สรุปความรู้ ให้นักเรียนเติมคำลงในแผนผังความคิดให้สมบูรณ์ เด็กๆดูกรอบสี่เหลี่ยมแรกกันก่อนนะครับ บริเวณสระน้ำ พืชที่เราพบได้แก่พืชอะไรบ้างครับลูก บัว ผักตบชวา ลักษณะ ผักตบชวานะครับ ตามภาพใบจะมีสีเขียว เรียงกันเป็นกลีบชั้น ก้านใบจะมีลักษณะพองตัว ภายในจะมีเนื้อพรุนคล้ายฟองน้ำ และเป็นเครื่องพยุงให้ต้นลอยน้ำได้ ส่วนใหญ่จะอยู่ตามแหล่งน้ำต่างๆนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังพบพืชจำพวกกกสาหร่ายนะครับ ต้นกกตามภาพนะครับ จะมีใบเป็นแฉกนะครับ ลำต้นจะเป็นสามเหลี่ยม ดอกจะมีสีน้ำตาลเป็นช่อนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณพื้นที่แฉะนะครับ หรือบริเวณที่มีน้ำขังนะครับ ต่อไปสัตว์ที่เราพบเช่นอะไรบ้างครับลูก กบ ปลา เป็ด ลูกอ๊อด และกุ้งครับ เด็กๆดูภาพลูกอ๊อดนะครับ ลูกอ๊อด จะเป็นลูกของกบนะครับ ลูกอ๊อดจะมีลักษณะคล้ายปลานะครับ มีหางแต่ไม่มีขานะครับ หายใจด้วยเหงือกนะครับ หัวจะค่อนข้างโตนะครับ ต่อไปเด็กๆไปดูกรอบภาพที่สองครับ บริเวณสนามหญ้าหรือทุ่งหญ้า พืชที่เราพบได้แก่อะไรบ้างครับ หญ้า ต้นไม้ต่างๆนะครับ สัตว์ที่เราพบได้แก่อะไรบ้างครับ สุนัข ม้า วัว ควาย นก เด็กๆไปดูกรอบสี่เหลี่ยมข้างล่างกันต่อครับ สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อพืชและสัตว์ในด้านต่างๆ มีอะไรบ้างครับลูก ปัจจัยมีอยู่สี่หลัก มีอะไรบ้างครับ อันแรก หนึ่ง ด้านแหล่งที่อยู่อาศัย สอง ด้านแหล่งอาหาร สาม ด้านแหล่งหลบภัย สี่ ด้านแหล่งสืบพันธุ์และแหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อน เด็กๆไปดูกรอบภาพที่สี่กันต่อครับ เขาบอกว่าถ้าควรจะเติมคำว่าอะไรครับ ถ้าสภาพแวดล้อมเกิดการเปลี่ยนแปลงไป อาจส่งผลต่อการดำรงชีวิตของอะไรครับ พืชและสัตว์ได้นะครับ เช่น ถ้าป่าถูกทำลายนะครับ ไฟป่านะครับ นะครับ หรือภัยที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ สัตว์ป่าก็จะไม่มีที่อยู่อาศัยได้นะครับกิจกรรมหน้าที่ หกสิบสอง กิจกรรมฝึกทักษะบทที่หนึ่ง ให้นักเรียนดูภาพแล้วระบุชื่อของพืชและสัตว์ให้ถูกต้อง ภาพที่หนึ่ง สัตว์อะไรครับลูก เสือนะครับ ให้นักเรียนเติมคำว่าเสือลงไปครับ ต่อไปภาพที่สอง พืชอะไรครับ บัวนะครับ ต่อไปภาพที่สาม สัตว์อะไรครับ ไส้เดือนนะครับ ต่อไปภาพที่สี่ สัตว์อะไรครับปูนะครับ ต่อไปภาพที่ห้า ควายนะครับ ต่อไปภาพที่หก ปลาทองนะครับ ต่อไปภาพที่เจ็ด พืชอะไรครับ เงาะนะครับ ต่อไปภาพที่แปด มะเขือเทศ และภาพสุดท้ายนะครับ ก็คือ เป็ดนั่นเองเมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูป โน้ตชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ ส่งเข้ากลุ่มรายวิชาวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง ได้เลยนะครับ จบแล้วครับ พบกันครับหน้าครับ